ต่อซื้อกับเขาเนี่ยผ่านทางช่องทางออนไลน์หรือยังไงฮะ
ผมรู้จักเขาเพราะว่าผ่านทางเพจทาง Facebook ครับเขาโพสต์ในเพจซื้อขายที่ดิน
เป็นกลุ่ม ฮะ
ครับ
ก็ไปเจอกันในนั้น
ใช่ครับ
เราก็มีประสบการณ์ในการซื้อขายที่ดินเขามาก่อน
ครับ
สำเร็จมาแล้ว
ครับ
แต่ณตอนนั้นเนี่ยได้ยินว่าบิดาเขาพูดว่าเดี๋ยวมีที่ดินอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ครับ
เราสงสัยไหมว่าเขาจะร่วม อะไรกันไหม
คืออย่างนี้คือพอมันมาประเด็นมันสงสัยเพราะว่า พอทราบเรื่องว่า ไอ้น้องหนูเนี่ยโกงไปแล้วผมก็เลยโทรติดต่อที่พ่อเขาพ่อเขาอ้างว่าเขาไม่เคยรู้จัก
ค่ะ
ไม่เจอลูกเขามาเป็นปีแล้ว
อ้าว
อ้างว่าเป็นปีเหมือนกัน
เป็นปีเหมือนกัน
อีกแล้วนะเหมือนทุเรียนเลย
เหมือนกับทุเรียนเหมือนกันนี่เหรอ
ใช่ไม่เคยเจอเลยแต่ผมก็บอกเฮ้ยพอนายโนหนูเนี่ยเขาเป็นเพื่อนแอดมาเป็นเพื่อนผมใน Facebook ผมเห็นว่าเขาเนี่ยอยู่ที่บ้านตลอดอยู่ที่บ้านกับที่บ้านเดียวกันกับพ่อเขาเพราะมีการโพสต์ถ่ายรูปร่วมกับพ่อเขา
ค่ะ
โอ้
รวมถึงก่อนถึงวันที่จะโทรหาผมเนี่ยวันที่12มกราเนี่ย เขาไปเที่ยวที่สมุยด้วยกันมีรูปถ่ายเป็นกลุ่มด้วยกัน
อ้าว แสดงว่ายังไม่ถึงปี
อันนี้เป็นหลักฐาน
ใช่
ว่าอยู่ด้วยกันว่าไม่ได้ห่างกันเป็นปี
ผมก็เลยถามว่าเอ๊ะเฮียครับผมก็ยังเห็นว่าไปเที่ยวอยู่ด้วยกันยังมีการโพสต์รูปรวมกลุ่มอยู่ด้วยกันเขาบอกว่า พ่อเขาบอกว่าก็ไปใครไปมันครับไม่ได้ไปด้วยกัน
แล้วไปถ่ายรูปด้วยกันได้ยังไง
แล้วผมก็มีเพิ่มอีกว่า ช่วงปลายปี ที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
สองคนพ่อลูกขับรถไปโอนที่ดินที่เชียงใหม่ที่อำเภอแม่ริมมีการโพสต์ถ่ายรูปลง
อืม
Facebook
มีหลักฐาน
มีหลักฐานครับมีหลักฐานครับ
ค่ะ
อันนี้เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
อันนี้ปลายวันที่22ธันวา
ปะ
ปีที่แล้ว
ปี 65ปีที่แล้ว
อ้าวก็ไม่ถึงปีนี่ฮะ
ไม่ถึงปีครับแล้วก็วันที่5มกราไปโอนที่ดินที่กรมที่ดินชลบุรี
ก็ยังไปด้วยกัน
พ่อลูกไปด้วยกัน
อ่ะเอาล่ะเดี๋ยวหาทางออกแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวหาทางออกเลยนะอย่างเรื่องทุเรียนเมื่อสักครู่ทนายวิเคราะห์ว่ามันไปได้สองทางเรื่องของ ธุรกิจดำเนินต่อไม่ได้ก็ส่วนหนึ่งหรือจะเป็นการจงใจก็ส่วนหนึ่งแต่เรื่องที่ดินนะคะเอาโฉนดที่ตอนนั้นยังไม่ได้ขายแต่ถ่ายรูปอดีตโฉนดมาขายต่ออย่างนี้จงใจหรือเปล่าคะ
อันนี้คือเจตนาที่จะฉ้อโกงก็คือการฉ้อโกงเนี่ยมันมุ่งประสงค์ต่อทรัพย์ก็คือเจตนาที่จะ
อ่า
เอาโฉนดที่ดินที่ขายไปแล้วเนี่ยที่ยังไม่ได้อัปเดต เนี่ยเอามาหลอกขายเราแต่คราวนี้จะถามว่ามันจะเป็นพฤติการตรงนี้คือยังไงก็คือฉ้อโกงแน่ๆแหละ
อืม
ก็คือหลอกลวงแล้วก็ได้ไปซึ่งทรัพย์ด้วย
ครับ
แต่คราวนี้ที่ต้องมาวิเคราะห์ต่อว่าเพราะลายเซ็นในสัญญาซื้อขายเนี่ยเป็นลายเซ็นของพ่อเขาจริงหรือเปล่า
อืม
เป็นลายเซ็นพ่อเขาเซ็นจริงๆลูกเขาหลอกให้เซ็นหรือลูกเขาปลอมลายเซ็นพ่อเขา
อืม อืม
ก็ต้องมาดูวิเคราะห์กันไปอีกว่าจะเป็นยังไงแล้วพ่อเขารู้เห็นตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
ครับ
หรืออย่างไรยังไงแต่อันนี้ได้มีการแจ้งความไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะทีนี้เนี่ย
แจ้งความแล้ว
ครับ
จะมีความผิดทางพรบคอมพิวเตอร์ไหมครับเพราะไปเจออยู่ในกลุ่ม กลุ่มทาง Facebook
ซื้อขายที่ดิน
ไอ ซื้อขายที่ดินตรงแปลงที่ซื้อขายได้อันนั้นจบไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าถ้ามีการหลอกลวงอย่างแปลงนี้อันนี้คือมาไม่ได้ลง Facebook
แปลงนี้ไม่ได้ลง
มาส่วนตัว
Facebook ครับเขาบอกว่าถ้าตกลงซื้อได้เขาก็จะไม่โพสต์แต่ถ้าเราไม่เอาเขาจะเอาไปโพสต์ขายครับ
มา
นั่นไงมี
อืม
อันนี้คื
กลยุทธ์ในการขายด้วย
อืม
อก็ต้องเข้าใจว่ามิจฉาชีพสมัยนี้คือมาในหลายรูปแบบมาก
โหแยบยล
ค่ะ
คือแยบยลกว่าแล้วก็ในกรณีนี้เนี่ยอยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนว่าเวลาเราจะซื้อขายที่ดินก่อนที่เราจะเซ็นสัญญาซื้อขาย
ครับ
เราควรจะไปที่สำนักงานที่ดินที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่แล้วก็เอาโฉนดเลขที่โฉนดอันนั้นน่ะที่เขาส่งมาให้เราไปขอสำนักงานที่ดินว่าขอคัดสำเนาโฉนดที่ดินเพื่อเอามา
ค่ะ
อืม
ดูซึ่งสำเนาโฉนดที่ดินพวกนี้เราไปขอคัดได้มันคือเอกสารมหาชนไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเจ้าของหรือผู้ใครที่ต้องแบบเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็คือสามารถจะคัดได้เราบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเราต้องการจะซื้อขายที่ดินแปลงนี้
ค่ะ
แล้วมันเป็นเนื่องจากมันเป็นเอกสารมหาชนสามารถขอคัดได้
อ๋อตรวจสอบได้เลยว่าตกลงแล้วที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นของใครกันแน่
ใช่ ใช
อื่
ก็เหมือนเป็นการต่อจิ๊กซอว์เช่นคุณ
ม
ใช่
ประสานไปตรวจสอบก่อน
ในเคสเนี้ยถ้าได้มีการไปตรวจสอบอันนี้ก็ต้องเหมือนกับว่าเราเคยซื้อขายกันมาเมื่อตอนต้นเดือนเอง
ไว้ใจแล้ว เออ
มันก็เป็นช่วงเวลาที่กระชั้นชิดมากแล้วก็เนื่องจาก
ค่ะ
อืม
ว่าก็เราไว้ใจกันอะไรอย่างเงี้ยพฤติการคือมีการโทรมาก่อนหน้านั้นแล้วพี่เดี๋ยวผมไปหาเซ็นสัญญาอันเนี้ยเจตนาพฤติการเนี่ยจงใจฉ้อโกง
อืม ค่ะ
แต่ทางที่ดีคือทุกรอบเนี่ยควรไปตรวจสอบก่อนโอ
แน่นอน ก่อนจะเซ็นสัญญาซื้อขายควรจะไปตร้วจสอบที่ดิน
ค่ะ
ครับ
โฉนดที่ดิน
แต่ก็เข้าใจผู้เสียหายค่ะทนายคะคือเขาพยายามจะเร่งรัดบอกว่าถ้าหากไม่รีบซื้อเดี๋ยวจะมีการขายต่อ
ใช่ เดี๋ยวจะไปโพสต์ต่อนะหรือว่าจะคนอื่นจะเอาอันนี้ก็คือกลยุทธ์ที่เขา
เออ ขายเราเอาล่ะ
จะ หลอกเรา
นี่กลุ่ม2แล้วนะคุณผู้ชมค่ะในนอหนูยังไม่หมดค่ะยังไม่พอปรากฏว่ามีการโพสต์อวดอ้างว่าตัวเองนั้นสามารถลบประวัติเครดิตบูโรสามารถตกแต่งบัญชีรายได้เงินเดือนเข้าของผู้เสียหายได้อีกอันนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะนั่งอยู่ด้านล่างค่ะผู้เสียหายขอสั้นๆนิดนึงค่ะ เปิดไมค์แล้วค่ะพูดได้เลยค่ะ
พูดได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือเจอนนท์นะคะในเฟซบุ๊กในเพจขายที่ดินว่าเขาสามารถช่วย
ค่ะ
ดันเคสซื้อบ้านได้ง่ายไม่ว่าจะติดเครดิตบูโรหรือว่าติดอะไรเขาสามารถช่วยได้หมดเลยประมาณนี้ค่ะ
อืม แล้วจริงๆเขาช่วยได้ไหมคะ
อืม
จริงๆเขาช่วยไม่ได้แต่เขาแอบอ้างเขาบอกว่าเขามีแฟนทำงานอยู่ที่ธนาคารแฟนเขาว่าสามารถช่วยได้ประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้โห
อืม
ครับเขาไปโพสต์ในสื่อออนไลน์เหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นกลุ่มเพจของที่กลุ่มที่ขายซื้อขายที่ดินชลบุรี
ครับแล้ว
ค่ะ
อ่ะฮะ
ณตอนนั้นคือว่าทำไมเราถึงติดต่อเขาไปเป็นเพราะว่าเราอยากจะได้บ้านหรือว่าได้ที่ดิน
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราอยากได้แล้วทีนี้ก็คือเขาบอกว่าเขาช่วยได้เร็วเขาช่วยได้เขารู้จักธนาคาร
ฮะ ครับ
โอ้โฮ
เราถึงเชื่อใจเขาแล้วก็ทำไมถึงเชื่อใจเขาให้เราไปทำสัญญาที่บ้านให้ไปพูดคุยที่บ้าน
ที่บ้านเขา
ที่บ้านเขาค่ะ
อันนี้เจอกันเมื่อไหร่นะฮะ
เอาประมาณวันที่ 6-7 กุมภาค่ะ
กุมภาไป
ค่ะ
โดยประมาณ
เจอกันที่บ้านเขาที่จันทบุรี
อ่าอ่างศิลาค่ะ
ที่สวนหรือที่ไหนครับ ไปที่อ่างศิลา
บ้านมีหลายหลัง
ใช่ค่ะ
โอ
ใช่ไหมคะ
มีบ้านห้ลายหลังค่ะ
มีชลบุรีด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่เคสของคุณพี่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งทุกบาททุกสตางค์ขอเป็นเงินสด
ใช่
ห้ามโอน
ใช่ห้ามโอนห้ามมีหลักฐาน
ห้ามมีหลักฐาน ทนายขาอย่างเคสนี้ไม่มีหลักฐานการโอนค่ะเสียหายไป 70,000 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะเอาอะไรไปแจ้งความคะ
แล้ว ตอนที่เอาเงินไปให้เขาคือมีการถ่ายรูปหรือมีการพูดคุยมีอะไรยังไง
เออไม่มีไม่มีค่ะแต่ว่าทุกคนจะรู้เราจะบอกว่าเราทำอะไรอยู่บอกแฟนบอกเพื่อนเราจะเอาตังค์ไปให้คนนี้เราให้คนนี้ทำให้นะเออคนนี้คนนี้เป็นอย่างนี้อะค่ะ
อืม ครับ
อ่า
คำพูดคำจาเขาโน้มน้าวเราอย่างไรฮะเราถึงยินยอมจ่ายเงินไปต้อง70,000
อ่าเขา
บาท
ต้องบอกก่อนว่าโปรไฟล์เขาดีเนาะให้ไปทำที่บ้าน
เออ
ยังไงก็น่าเชื่อถือเสร็จแล้วก็เขาบอกว่าเขามีแฟนเป็นเจ้าหน้าที่
ค่ะ
แล้วก็เขาก็จะ ในการพูดของเขาอะค่ะเขาจะรู้หมดเลยว่าควรจะทำยังไง
โอ้
ขั้นตอนของเขาว่าควรจะทำยังไงพี่จะต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่พี่จะต้องทำยังไงถึงจะซื้อบ้านได้ในราคาเท่านี้เท่านี้
เออ
โอ้
แล้ววันนั้นเนี่ยคนที่คุยกับเรามีแค่นายนอหนูหรือมีแฟนเขาด้วยฮะ
อ่าใช่ค่ะ มีแค่นอนหนูค่ะแล้วเขาก็แอบอ้างแฟน
ครับ
จ้ะ
ได้เห็นภาพแฟนอะไรเขาบ้างไหมฮะ
ไม่ไม่ค่ะ
เห็นเขาแค่คนเดียวที่บ้านเขา
ใช่ใช่ใช่ค่ะที่บ้านเขา
ค่ะ
ชีวิตความเป็นอยู่ที่เราบอกว่าเราเห็นแบบดูแล้วเชื่อใจเขายังไงฮะกินหรูอยู่แพงฮะ
อ่า ก็ อะไรนะคะ
กินหรูอยู่แพงอย่างเงี้ยเหรอที่เราเชื่อใจเขา
อ่า ก็เชื่อใจไหมก็คือเพจเขาต้องบอกว่าโปรไฟล์เขาดูดีแล้วก็บ้านเขาหลังใหญ่มีรถเบนซ์จอดมีรถกระบะรถแวนรถอะไรจอดอย่างเงี้
ค่ะ
โอ
ยค่ะ
โอ้
้
อ่ามัน
เลยคิดว่าไม่น่าหลอกเรา
รถหลายคัน
ใช่ใช่ไม่น่าหลอกเรา
เออ
อืม
นี่คือผู้เสียหายกลุ่มที่3นะเวลาเหลือน้อยขออนุญาตคุยกับผู้เสียหายข้างๆหน่อยค่ะเสียหายไปเท่าไหร่เสียหายเรื่องอะไรกับนายนอหนูคะ
ค่ะ
ทุเรียนค่ะ
โอนไปเท่าไหร่คะ
100,000ค่ะ
100,000นี่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ไปซื้อทุเรียนเคยได้จริงๆบ้างไหมคะ
ไม่เคยค่ะพี่ครั้งแรกเลยค่ะ
อ๋อติดต่อครั้งแรก
ครั้งแรกทุ่มเป็นแสนเลยค่ะพี่ทนายอันนี้จะพอจะเข้าข่ายว่าจงใจได้แล้วหรือยังคะหรือผิดพลาดทางธุรกิจอยู่
อันนี้น่าจะเจตนาที่จะหลอกลวงละประสงค์ซึ่งทรัพย์สินละ
ครับ อันนี้ทางเพจเหมือนกันไหมฮะที่เรา
โอ้
ใช่ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะ
สนใจ ที่แบบเราติดต่อทางเพจไปเนี่ยเขามีการไลฟ์สดหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ไลฟ์ค่ะรอบแรกทักมาหาหนูก่อนหน้านั้นหนูคุยกันก่อน3 เดือนแล้ว
เออ
แล้วก็ทักมาว่ามีทุเรียนราคาเท่านี้นะคะราคานี้นะราคานี้นะสนใจไหมอะไรแบบเนี้ย
เขาทักมาเองเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ทักด้วยการยังไงเสนอราคามา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และอธิบายว่ามีสินค้ายังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
คล้ายๆเหมือนกันเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ว่า
ใช่
แต่ว่าเขาเคยซื้อมาก่อนแต่สุดท้ายก็มีการทักมา
ค่ะ
แต่เคสนี้เสียหายเป็นแสนหนักพอสมควรไปแจ้งความคดีคืบไหมคะ
เออ
ไม่คืบค่ะ
แจ้งความที่สภ.ไหนคะ
ฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทราเมืองฉะเชิงเทราเนาะกี่เดือนแล้วคะ
อ่ะ โดนตั้งแต่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคดีนี้ไปตามให้
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาอ้างว่าไงฮะ
เขาบอกว่ากำลังออกหมาย
อื
กำลังออกหมายแ
ใช่ค่ะ
ม
ต่ว่าคดีอื่นก็มีการออกหมายจับแล้ว
อืม ใช่ คดีอื่นมีการออกหมายจับเนื่องจากว่านายนอหนูเนี่ยมีหลายสภ.พี่เดียวคะเอาล่ะขออนุญาตคุยกับผู้เสียหายท่านสุดท้ายพี่ผู้ชายท่านนี้หน่อยค่ะ
โอ้
ครับ
ถูกหลอกเรื่องอะไรคะ
ผมเป็นผู้เสียหายปีที่แล้วแต่ว่าเคลียร์กันได้แล้ว
อ้าว ค่ะ
โอ้
พ่อเอาเงินมาจ่ายแล้วปีที่แล้ว20คน2ล้านกว่าบาท
อืม
โอ้
ขายทุเรียนเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับเราเสร็จแล้วก็คือไม่มีทุเรียนให้แต่ว่าปีที่แล้วเคลียร์กันได้แต่มาปีนี้เอาชื่อผม
ค่ะ
อ้าว
ไปแอบอ้างว่า ที่ไม่มีเงินไปคืนที่โกงมาเนี่ยเพราะว่าผมอะเที่ยวไปเป่าประกาศทำให้เขาค้าขายไม่ได้ซึ่งผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนแรกผมไม่คิดว่าผมจะต้องมายุ่งด้วย
อืม ครับ
แต่ว่า
อืม
ครับ
อยู่ดีๆเอาชื่อผมพูดชื่อผม กับผู้ที่เสียหายไม่ได้มีแค่นี้นะครับมีอีกหลายคน
ค่ะ
นะครับอยู่ดีๆเอาชื่อผมไปแอบอ้างอีกต่างหากว่า
คือพี่ก็ต้องการรักษาสิทธิ์ด้วย
ใช่ครับผมต้องรักษาสิทธิ์ของผมว่าอยู่ดีๆเอาชื่อผมไปแอบอ้างได้ยังไงผมไม่ได้
อืม
เออ
เคยพูดเรื่องอะไรเขาเลยคือจบปีที่แล้วคือจบแล้ว
เออ
ครับ
อยู่ดีๆมาเอาชื่อผมไปแอบอ้างแต่
แล้วเสียหายเท่าไหร่ฮะนะตอนนั้นปีที่แล้ว
ปีที่แล้วผม50,000 กว่าบาท
โอ้โฮ
50,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยคือว่าติดต่อทางเพจไป
ใช่ครับ
แล้วคุยกับนายนอนหนูแล้วคุยกับมารดาบิดาเขาด้วย
ครั้งแรกรับของได้ของไปรับที่สวนที่บ้านเลยเหมือนกันเลยเราก็
ค่ะ ค่ะ ที่
ฮะ
เชื่อใจ
จันทบุรีค่ะ
แล้วเขาก็ติดต่อมาว่าเดี๋ยวปลาย ต้นเดือนหน้าจะมีอีกนะพี่วางมัดจำมาก่อน
ครับ
เราวางมัดจำไป
แล้วนัดกันที่ปั๊มไหมฮะ
ปรากฏ ไม่ฮะไม่ฮะอันนี้ไม่เลยไม่ติดต่ออะไรก็ไม่เลย
ไปเอาที่สวน
แต่ว่าเดี๋ยวนะในกลุ่มของพี่ปีที่แล้วเนี่ย20 คนเลยเหรอ
ครับ20คนครับประมาณยอดประมาณ2
นี่
ล้านกว่า
ปีนี้เนี่ยปีนี้ก็วันนี้มาก็2 คนแล้ว
ค่ะ
ครับยังมีอีกเยอะครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เสียหายเพิ่มเติมเนี่ย
อย่างน้องคนนี้มาจากต้องมาจากกำแพงเพชรคิดดูครับแล้วเรื่องก็ไม่คืบ
อืม
โอ
เสีย้เงินทีหนึ่งมาจากกำแพงเพชรมากัน3พ่อแม่ลูกลูกขวบหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้คือปีเดียวเหมือนกันปีนี้เหมือนกัน
ต้องกระเตงลูกมา ปีนี้
ปีนี้
มาจากกำแพงเพชรเลยแล้วเสียหายไปเท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับ
53,000ค่ะ
เป็นแม่ค้า
50,000
เป็นแม่ค้า
ค่ะเอาล่ะแสดงว่าเรื่องนี้มันสะท้อนได้หลายๆอย่างเหมือนกันนะพี่เดียวทนายนกคะ
อืม
คือปีที่แล้วก็เกิดเหตุแต่ใช้เงินในการที่ไปจ่ายแล้วบอกว่าคดีจบ
ครับ
ปรากฏว่าปีนี้ยังมีการขายอยู่แล้วก็ยังมีผู้เสียหายไม่ได้เงินอีกยังไงต่อดีคะเคสนี้ผู้เสียหายสามารถรวมกลุ่มกันเพื่อให้เป็นคดีใหญ่ยังไงได้บ้างคะ
อืม ใช่ จริงๆเคสเนี้ยถ้ารวมตัวกันได้อะอาจจะทำหนังสือไปยื่นที่กองปราบหรือว่า
อา
แต่ก็คือต้องรวมตัวกันให้ได้เยอะๆนิดนึง
กี่คนคะกี่คนคะ
จริงๆตอนเนี้ยที่เท่าที่ฟังอยู่ก็ประมาณ10แล้วมั้งก็น่าจะ
ค่ะเกินค่ะ
ใช่เนี่ยแล้วก็ทำหนังสือไปยื่นแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดว่า เรามีการโอนเงินแบบไหนยังไงมีการติดต่อกันแบบไหนยังไงก็รวมตัวกันไปจะดีที่สุด
ครับแบบนี้ที่เราฟังมานะเข้าข่ายการฉ้อโกงในทั้งอันนี้กลุ่มนี้เรื่องของทุเรียน
ใช่
ค่ะ
กลุ่มนี้เรื่องของซื้อขายที่ดิน
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งคือแอบอ้างเรื่องสามารถแก้บัญชีดำเป็นบัญชีขาวได้
ค่ะ
เดี๋ยวถามทนายนิดนึงฮะ การแก้แบบนี้มีจริงไหมฮะ
จริงๆในความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้องเข้าใจก่อนเครดิตบูโรคือบัญชีที่เรามันเป็นสถานะทางการเงินของเราที่ถูกรายงานไป
ค่ะ
มันเป็นข้อมูลที่ไม่สามารถลบหรือแก้ไขได้จริงๆทางแบงก์เนี่ยถึงแม้บางทีเราอาจจะติดเครดิตบูโรแต่เนี่ยถ้าเกิดตอนนี้ statement เราดีหรือว่าธุรกิจเราดีแบงก์เขาอาจจะประเมินแล้วก็อาจจะให้เราผ่านในการกู้สินเชื่อใดๆก็ได้ไม่จำเป็นว่าเราติดเครดิตบูโรแล้วเราจะกู้แบงก์ไม่ผ่านเนาะแต่ว่าเครดิตบูโรเนี่ยยืนยันตรงนี้เลยว่าไม่สามารถลบหรือแก้ไขนอกจากมันหมดอายุของมันไปเองนั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ครับแล้วอย่างเงี้ยอย่างกลุ่มที่3เนี่ยเขาไม่ได้มีการโอนเงินมีสลิปไม่มีหลักฐานตรงนั้นน่ะช่วยเขายังไงดีฮะ
อืม
จริงๆตรงนี้เนี่ยถ้ามันมีพฤติการว่ามีการรู้จักกันมาก่อนแล้วมีการเราไปวันนั้นเรามีการไปเบิกเงินจากธนาคารมาจริงยอดเท่านี้จริงเราก็พยายามรวบรวมเท่าที่มีไปแจ้งความไปก่อนเพราะว่า
ค่ะ
คดีลักษณะนี้มันจะมีเรื่องของอายุความเข้ามาเกี่ยวข้องอยากให้รีบไป้
โอ
แจ้งความ บอกท่านที่ตำรวจว่ามีความประสงค์ที่จะแจ้งความดำเนินคดีร้องทุกข์กับนายนอหนูอันนี้นี่นี่อย่าเป็นแค่แจ้งความลงบันทึกประจำวันไม่เอานะบอกที่ตำรวจว่าประสงค์จะแจ้งความดำเนินคดีกับนายนี่นี่นี่
ค่ะ ต้องดำเนินคดีเท่านั้นคุณประสานเห็นบอกว่าวันนี้มีผู้เสียหายคนหนึ่งไม่ได้มา1
ใช่ ใช่
ครับ
นาทีสุดท้ายค่ะ
ครับก็คือคนที่น้องเมื่อกี้น้องอ้างถึงว่านายรุ่งอานนท์อ้างว่าเป็นแฟนที่ทำงานอยู่ธนาคาร
เขาถูกหลอกเรื่องอะไร ค่ะนายนอหนูค่ะ
ครับ นายนอหนูซึ่งปัจจุบันเนี่ยน้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ได้ไปแจ้งความเรื่องของการถูกหลอกให้รัก
ค่ะ
ครับแล้วก็น้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ย แจ้งความว่าเสียหายไปมูลค่าประมาณ 850,000
อืม
เคยเล่าน้องเคยเล่าให้ฟังว่านายนอหนูเนี่ยไปหลอกว่าจะให้ลงทุนเรื่องนาฬิกาโรเล็กซ์
โอ้
เอาตังค์ไปซื้อนาฬิกาโรเล็กว่าผมก็เห็นว่าวันที่เขามาเขาก็ใส่นาฬิกาโรเล็กมาเหมือนกันแล้วก็ยังเอ้ยโอ้โหโปรไฟล์ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ค่ะ
ครับก็วนไปวนมาอยู่เงี้ยครับ
ครับแล้วคุณทัศนีฮะเพราะว่าผมเห็นมีเนี่ยคนที่เป็นผู้เสียหายปีที่แล้ว
อ๋อ
นะก็มีการเคลียร์กันได้
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าปีนี้ที่เราเสียหายไปเขาจะเคลียร์กับเราเรายอมเคลียร์ไหมฮะ
อ๋อตอนนี้ไม่แล้วค่ะ
ไม่ยอมเคลียร์เหรอไม่อยากได้เงินเหรอ
เงินมันก็อยากได้ค่ะแต่มันช้าไปแล้วอะ
อ๋อ
เสียหายไปแล้วนะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเอาแบบนี้ดีไหมพี่เดียวค่ะรายการของเราเปิดพื้นที่เลยคุณผู้ชมค่ะณเวลานี้เป็นต้นไป
อืม
ใครที่ถูกนายหนูก่อเหตุลักษณะแบบนี้ติดต่อมาได้ทันทีเพราะผู้เสียหายในรายการวันนี้เขายืนยันว่าเดี๋ยววันนี้ไม่จบอย่างแน่นอนอาจจะต้องขออนุญาตไปร้องที่กองปราบต่อด้วยเพราะตอนนี้มีหมายจับแล้วแต่ว่าตำรวจยังคงจับกุมตัวไม่ได้และไม่อยากให้เกิดความเสียหายแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะพี่เดียวคะ
ใช่ฮะในนอนะฮะตามที่เราพยายามพูดตัวย่อ ไม่ได้พูดชื่อจริงคุณนะ
ค่ะ
คุณทำคนเสียหายเนี่ยต้องหลายกลุ่มนะฮะแล้วมีคนหนึ่งเขาก็ไม่ยอมนะแล้วคุณประสานกับเขาเคลียร์เขายอมไหมฮะยอมไหม
ไม่ยอมครับ
ไม่ยอม
ยังไงก็ไม่ยอม
ดำเนินคดีถึงที่สุดเลย
ถึงที่สุดครับ
นะฮะแล้วพอบอกว่ามีออกหมายจับมาแล้วเนี่ยเราพอใจไหมฮะ
อ่า ของหมายจับของผมยังไม่ออกครับ ของผมยังรอออกอยู่ก็ยังรออยู่นะครับรอ
ค่ะ
ครับ
หมายจับของผมอยู่
ดังนั้นต้องรวมตัวกันเยอะๆ
อืม
ครับ
นะถ้าเกิดว่าแบ่งเป็น3กลุ่มมาแล้วเนี่ยก็ แล้วตรงไหนเป็นศูนย์กลางของเราก็เป็นศูนย์กลางได้
หมายจับออกมา3หมายแล้วค่ะแต่
ค่ะ ก็
หมายจับว่า3หมายแล้ว
ยังจับตัวไม่ได้เลยค่ะ
โอ้ทนายให้จับตัวไม่ได้
3 สภ.
โอ้อย่างนี้จะต้องอันนี้
แล้วก็ตอนนี้ก็มีอีก1หมาย
ค่ะ
เป็น4หมาย
เป็น 4หมาย
ครับ
ล่าสุดวันนี้นะคะ
ครับ
เพิ่งออกวันนี้อีก
ค่ะที่ว่าเห็นในระบบข้อมูลคาม
อ๋อนี่เราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ใช่
ค่ะ
แฟนเป็นตำรวจ
โอ้
อ๋อ
นี่ขนาดแฟนเป็นตำรวจนะ นี่เขาเงียบมาต้องนานนะฮะ ยังจับไม่ได้เลยนะครับ
พี่
โอ้
ทนายภัทรานิชครับความจริงดูแล้วไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วค่ะ
ใช่ อันนี้มูลค่าความเสียหายแล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายมาก เพราะว่าหลอกซ้อนหลอกแล้วก็หลอกแบบ
หลอกเอาทุกเรื่องครับ
มีลักษณะการหลอกทุกเรื่องมาก
ครับ
จริงๆอันนี้เนี่ยคิดว่าคาดว่าวันนี้หลังจากที่รายการออกไปคิดว่าในเร็วๆนี้น่าจะจับได้แล้วล่ะเพราะว่าหมายจับออกหลายฉบับแล้วแล้วทางตำรวจคงไม่ได้นิ่งนอนใจ
แล้วมาเหยียบจมูกแม่เสือด้วยนะฮะ อย่าลืมนะฮะ แล้วอย่าลืม <laughs> ต้องรวมตัวกันนะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีผู้เสียหายเยอะด้วยคนที่เขาเคยโดนหลอกมาปีที่แล้วเขาพยายามรักษาสิทธิ์อยู่
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเรานะฮะ
ติดต่อมาได้เพิ่มเติมที่รายการสถานีประชาชนนะคะหากผู้เสียหายที่ถูกนายนอหนูหลอกติดต่อมาได้เลยทันทีเอาละวันนี้ต้องขอบคุณผู้เสียหายมากๆเสียสละเวลาเดินทางมาจากหลายจังหวัดเหลือเกินนะคะเพื่อที่จะมาเตือนภัยในรายการวันนี้เดี๋ยวเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ ไม่ทิ้งนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาเป็นอุทาหรณ์นะฮะขอให้จับได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ